สวัสดีค่ะทุกคน หัวข้อที่ สอง วันนี้จะมาเป็นเรื่องของการมองหา pa นะคะ ใน pa ของแม่เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า รูปแบบนะคะ จะเป็น pin หรือว่าหัวห้อยนะคะ หรือว่าขาหยั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นถ้าเกิดว่าขา buy ก็จะต้องเป็นเขียวชนะแดง ถ้าขา sell ก็จะเป็นแดงชนะเขียวนะคะ ในรูปแบบที่ สาม นะคะ ตัวตรงกลางเนี่ยจะเป็นเป็นแท่ง doji ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมีเนื้อเทียนที่น้อยๆก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีไหนนะทุกคน แต่ว่าเราเน้นเป็นแท่งที่ สาม นะคะ ก็คือขา buy เนี่ย แท่งสีเขียวเนี่ยจะต้องชนะแท่งสีแดงอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ หรือว่าปิดจบเหนือแท่งสีแดงก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นขา buy ส่วนขา sell เหมือนกันค่ะ สีแดงก็จะต้องชนะสีเขียวนะคะ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ ใน pa ชุดที่ สี่ นะคะ ก็จะเป็นขา buy นะคะ เมื่อมีแรง sell เข้ามาเยอะๆๆๆแล้วก็มันเกิดอาการอ่อนล้าเหนื่อยล้า แล้วมีแรงซื้อเข้ามากลายเป็นว่าสีเขียวเนี้ยมันสามารถปิดจบสีแดงทั้งสองแท่งนี้ได้ อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปถึง ร้อย หรือว่าปิดเหนือกว่านะคะ มันถึงจะถือได้ว่ามีแรงซื้อเข้ามานะคะ ในรูปแบบที่ ห้า นะคะ สีเขียว สอง แท่งนี้จะต้องมีลักษณะที่รวมกันแล้วมีแรงเยอะกว่าสีแดงนะคะ สีแดงเหมือนกัน สีแดงก็จะต้องมีแรงเยอะกว่าสีเขียวนะคะ ก็จะถือว่าเป็น pa sell นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงนะคะ แบบนี้ถือว่าเป็น pa sell path สองนะคะ เมื่อนับไส้หลังซิกลงมา ตรงนี้ สองสี่ศูนย์แปด นะคะ สองสี่ศูนย์แปด นับลงมาก็ประมาณ สอง สี่ สอง สาม เก้า แปด นะคะ ก็จะประมาณนี้ นับรอบของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงก็คือ พัน จุดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ มันจะไปแน่ ๆ ค่ะ พันห้าร้อย จุด ก็จะเป็น สอง สาม เก้า สาม อันนี้ก็คือ pa buy นะคะ ลักษณะแบบนี้เป็น pa buy และแท่งต่อมาคือไส้หลังซิกค่ะ ไส้หลังซิกอยู่ที่เรา สอง สาม ห้า หก ก็จะเป็น สอง สาม หก หก นะคะ ก็จบที่แท่งนี้แท่งเดียวเหมือนกัน พัน จุดนะคะ อันนี้ก็เป็น pa sell path สองนะคะ ถ้าเกิดใน time frame สี่ ชั่วโมงก็จะเป็น พันห้าร้อย จุดนะคะ อันนี้ สอง สาม แปด หก ก็ สอง สาม เจ็ด หนึ่ง นี่จบที่ สอง แท่งนี้นะคะ พันห้าร้อย จุด อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการที่ไส้หลังซิกโดนทำลายนะคะ ก็คือการที่มีราคาลงมาทำลายไส้หลังซิกตรงนี้ ชุด pa นี้ก็จะโดนทำลายทันทีนะคะ แล้วเราก็จะต้องรอซิกชุดใหม่ขึ้นนะคะ แม่จะบอกว่าถ้าไส้หลังซิกชุดนั้นโดนทำลายนะคะ อย่างแท่งเนี้ย แท่งเนี้ย แท่งเนี้ยโดนทำลาย Pa ชุดนี้ก็จะโดนทำลายทันทีนะคะ รอชุดใหม่ก็คือเป็นชุดนี้ขึ้นมานะคะ แต่สำหรับออยนะคะ ออยจะยังมองชุดนี้เป็น pa buy ออยจะทดไว้ในใจก่อนว่ามันคือ pa buy มันยังเป็นหน้า buy อยู่ ตราบใดที่ยังไม่มีราคามาทำลายชุดนี้ หรือพูดง่ายๆก็คือยังไม่มีราคาที่วิ่งมาเทียบเท่าปิดใต้ตัวนี้ ออยจะยังมองว่ามันเป็น sig buy อยู่ หรือว่าเป็น pa buy อยู่ หรือว่าเป็นหน้า buy อยู่นะคะ แล้วค่อยหาจังหวะเข้า หรือว่าอาจจะต้องรอหน้าใหม่เข้ามานะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะโอเค การบ้านนะคะ ในเรื่องของ pa เนี่ย มีการบ้านนะทุกคน อยากให้ทุกคนลองไป back test หรือว่าลองไปหา กราฟย้อนหลังดูนะคะ แล้วก็ ลอง เขียนมาให้ออยดูหน่อยส่งการบ้านนะคะ ว่าที่ทุกคนเข้าใจก็คืออันนี้เป็น pad อันนี้เป็น pa pa sell pad หนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้เป็น pa buy pad สองนะคะ อย่างเงี้ย แล้วก็นับนับรอบมา สมมติว่าอันนี้คือ pa buy pad สองไส้หลัง sig อยู่ตรงนี้ จบรอบที่เท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ เอา time frame หนึ่งชั่วโมงก็ได้ง่าย ๆนะคะ โอเคนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนวันภายในวันเสาร์วันอาทิตย์ส่งการบ้านนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ